สวัสดีครับ พบกับผมเซลล์อันกับพี่ๆรถหมดสัญญาเช่านะครับ มือ สอง วันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับรถที่อยู่ในลานนะเดี๋ยววันนี้เอาด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบแปด คันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำให้อีกคลิปหนึ่งนะมันจะมีเยอะหน่อยนะเดี๋ยวคลิปเดียวยาวนะครับพี่ๆพาไปดูนะครับว่าคันไหนนะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับรุ่นไหนกันบ้างนะครับกดติดตามผมไว้เลยครับพี่ที่นี่มีรถเข้ามาทุกวันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยครับพี่เริ่มจากคันนี้เลย ไป มาดูคันที่หนึ่งกันเลยครับพี่พี่ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับพี่เลขไมล์หนึ่งแสนต้นๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ Commander นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับพี่ๆราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu Mu X คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพี่ๆสามจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคายังไม่เข้าครับพี่ๆใครสนใจบอกได้เลยนะครับ คันนี้ Revo Smart Cab สองจุดสี่ Mid นะครับ Z Edition นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาพี่ๆราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ มาดูคันนี้ต่อครับพี่ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ สามจุดศูนย์ Highlander ตัว Z นะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้เลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนต้นๆนะครับ ราคา อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Vios ครับพี่คันนี้ หนึ่งจุดห้า มิตรนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เกรด A ครับพี่ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda Accord พี่ๆคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อี แอล Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน นะครับ เกรด A เช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Revo คันนี้ สองจุดสี่ E นะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ สี่ประตูครับพี่ๆ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ มิตร ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Fortuner ครับพี่ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น อ่า แปดแสน นะครับ ขออภัย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Revo ครับพี่คันนี้ สองจุดสี่ มิตรนะครับ เกียร์ธรรมดานะ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Camry นะครับ Camry พี่ๆ สองจุดห้า นะครับ อ่ะขออภัยนะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน เกรด A ครับพี่ๆ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นิสสันอเมร่านะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับพี่ ข้อมูลยังไม่มีนะครับ คันนี้ Toyota Revo นะครับพี่ๆ สองจุดสี่ มิดเช่นเดียวกันนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สองจุดสี่ นะครับ Double Cab สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ Prerunner ปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda Accord นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ อี แอล Turbo นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ Rocco พี่พี่ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Rocco Prerunner นะครับ ก็คือตัวยกสูงนั่นเอง เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น เกรด A นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Ford Everest นะครับ สองจุดสอง นะครับ ไทเทเนียมพี่ๆคันนี้ราคายังไม่ออกนะเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Nissan Kicks นะครับ Nissan Kicks คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ ราคายังไม่มานะครับ e-power นะคันนี้ Camry นะครับ สองจุด ห้า Hybrid นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาพี่ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ราคาออกมาแล้วนะชุดนี้นะครับสำหรับ Mu X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Revo ครับพี่พี่ Revo สองจุดสี่ Mid นะครับ Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โตโยต้ายาริสนะครับ ห้า ประตู หนึ่งจุดสอง พี่พี่คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง นะ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้มีหลังคาให้ด้วย นะครับ อลูมิเนียมนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพัน นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รีโวสี่ประตูนะครับ คันนี้ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับ พี่ๆเลขไมล์เก้าหมื่น นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ และ Camry สองจุดห้า คันนี้เลขไมล์สี่หมื่น พี่ๆ โอ้โห สวยเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hybrid นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และ Accord ครับพี่ คันนี้ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ เดี๋ยวฝั่งนู้นนะครับ ผมจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อได้แยกคลิปกันจะได้ไม่ยาวนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจ นะครับ ติดต่อสอบถามเซลล์อันได้เลยนะครับ ผมอยู่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เขตหนองแขมกรุงเทพนะครับ บริษัท Biz Car ท่านใดอยาก walk in เข้ามาเชิญได้ทุกวัน ผมทำงานไม่มีวันหยุด ใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรหาผมได้เลย วันนี้เซลล์อันขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ มาซื้อครับพี่ๆ